สรุปว่าถ้าเราล้างไข่แล้วมันก็มันก็ยังอยู่นี่ใช่ ป่ะเออ
California, U S A.
ไม่ไม่ต้องล้างใหม่
After banishing the goat demon, Azazel, from cult.
แต่ว่าอันนี้อันนี้ง่ายแล้ว
ไม่ ไอหนูอ่ะไอหนูไอหนูที่เราเผาอ่ะแพะอ่ะมันยังมันยังไงนะเผานะแต่ไอ้ที่ที่เราต้องเอาไข่ไปล้างไปเอาเอานี่โอ้ยเหี้ยด่านนี่อะไรเนี่ย
อันนี้ง่าย ใช่อันนี้อันนี้อันนี้คล้ายๆเผาแพะเลย
อ่ะพี่เอก
F เพื่อสลับไฟฉาย
นี่เรา นี่อะไรอ่ะแผนที่เหรอ
ติ๊กไฟติ๊กไฟ
สี่เมษายนในวันที่เรามีปัญหาการผู้ป่วยใหม่เล็กน้อยนางสาวคนที่ไปสั่งได้ความร่วมมือกับแต่ว่าเธอพยายามล่อเข้ามาในห้องของเธอเพื่อเก็บอาหาร
มีคนกลัวหนูกลัวกลัวแมงมุมเนี่ยคือ
ไปดีเหี้ย
เดี๋ยวอันเนี้ยกูจำ
เฮ้ย
<laughs> อะไร
เหี้ย
กูเก็บพยาบาลก่อน
เหี้ยอะไรวะมึง
อันเนี้ยคือมันจะต้อง ด่านนี้คือมันจะต้องไอ้นี่นะเว้ยเอาอาหารไปไปจับหนูมา
ตอนนี้กี่ด่านแล้วเนี่ย
มีสามด่านมีสามด่านอันนี้ด่านสอง
เออเมื่อกี้ เมื่อกี้มันเห็นเออ เห็นมันล่ออยู่แบบว่าให้ล่อหนูให้เข้ามา
ใช่
เอาแล้วต้องทำไงนะเอาอาหารจับหนูแล้วไงต่อ
ใช่มันจะมีมันจะมีอาหารให้ ห้องนี้เดี๋ยวต้องมาเอาเนี่ยมีคนนอนอยู่เห็นป่ะพี่เอก
เชี่ย พี่เอกเข้าไปดูดิกุญแจ เฮ้ยเหยียดแม่
เฮ้ย
เนี่ยเห็นป่ะเนี่ยเนี่ยตรงนี้เห็นอาหารเห็นป่ะ
เป็นโรค
วอนกูได้กุญแจ
เนี่ยตรงนี้อาหารมันจะเป็นเหมือน
อาซาเซลอาซาเซล
มันจะเป็นอาหารอย่างเงี้ยเห็นป่ะ เนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยอะไร
ทีเอมี่ดอททวิต
ใครทำอะไรพี่เอก
ดอททีวียู
ไม่รู้
เอส อี อาร์ เอ็น โอ ที ไอ ซี อีเครื่องหมายสี่เหลี่ยมโซฮาวทีเอฟ
เนี่ยเนี่ยมันจะต้องเอาอันเนี้ยไปแล้วล่อหนูมา แล้วก็จับหนูมาช็อต สิบตัวเหมือนกัน
อ๋อแค่นั้นเหรอช็อตหนูก็จบ
ใช่ พี่เอกเข้าไปดิ
เก็บมาแล้วเก็บมาแล้วเก็บมาแล้ว
พี่เอก
เก็บมาแล้วกุญแจได้กุญแจมา
เข้าไปดิ
<laughs>
อย่าทำทรงไอสัตว์ตัวเองไม่เอาไอ้เหี้ยอะไรเกี่ยวจะวิ่งอย่างเดียวเลย
ขวา ขวา ขวาขวา ขวาขวา ขวา
ว้า <laughs> อ่านนี่ก็อ่านจังเลย
กูอ่าน ไอ้เหี้ยขึ้นก่อนเด้
มันไม่มีอะไร เฮ้ยนี่อะไรอ่ะอ๋อนี่ไงที่ช็อตเก็บไปดิเก็บที่ช็อตไปถือพยาบาลให้
เก็บเก็บชัดไป
มา
กุญแจวอร์ด
กุญแจไอเฟิลอ่ะ
เปิดแล้วเปิดแล้ว
อุ้ย
อีที่นี่น่ากลัวอยู่นะกูบอกให้ ตรงนี้มันจะมีจุกเด็กเว้ยใช่วะตรงนี้วะ แถวไหนวะ
อันนี้ไงนี่อีกนี่ไอ้ที่ช็อตอยู่นี่
เฮ้ย
เออนี่ตรงนี้ตรงนี้จุกเด็กตรงนี้จุกเด็กเอาไปจุก
ไปหนูแล้ว
เราช็อตผีได้แบบวะ
ผีได้ นี่ทางนี้ทางนี้จุกเด็กเดี๋ยวกูสอนสอนจุกเด็ก
ไหนวะไหนวะ
นี่ตรงนี้
พี่เอก
มันจะวิ่งขึ้น
นี่
เฮ้ย มันจะวิ่งขึ้นไปข้างบนแล้วมันจะมีทางโดดลงมานี่นี่รูรูรูจุกเด็กเห็นป่ะเห็นรูป่ะ
อ๋อ คือมันตามมันไม่ได้เหรอ
เออ ใช่ใช่มันจะต้องเดินตามมันมันมันโดดรูตามมาไม่ได้
แอบวิ่งวิ่งข้างบนตรงไหนวะ
ไม่รู้เหมือนกันแต่อันเนี้ยอันเนี้ย
พี่เอกห้องพี่เอกห้องนี้อะไรวะพี่เอก
ห้องใต้ดินปะเนี่ยห้องวีเหรอ
ห้องนี้ห้องนี้เอาไปช็อตหนู
ห้องวี อีแซกอะไร
อุ้ยแหลก
อุ้ยแหลกไอ้สัส
เฮ้ยมันมันใส่ที่ช็อตยังไงวะ
นี่ใส่ตรงนี้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนต้องต้องมีหนูก่อนใส่ตรงนี้เนี่ยเราเอาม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 า stack ตรงนี้ได้ เอามา stack ไว้ตรงนี้
มันจะหายเปล่า
ไม่หายไม่หายไม่หาย
ไม่ไม่มันต้อง activate ก่อนอยู่แล้ว
เนี่ยตรงนี้มีให้กด E ใช่ไหมเพราะถ้าเกิดใส่แล้วจะเกิดอะไรขึ้น
ไม่เปิดไปไปเอาเอากุญแจไปเปิดก่อนก็ได้นะไอ้แซคกุญแจไปเปิดห้องแต่ละห้องก่อนอะ
อุ้ยใครกดอ่ะ
เอ้ย
อะไร
ไอเฟิร์นกดอะไรเนี่ย
เอ๊ะกด
ก็แย่แล้ว
เฮ้ย
ไม่มันเรายังไม่ใส่นี่เลยถ้าใส่หนึ่งแล้วก็ค่อยกดใช่ป่ะมันถึงจะมันถึงจะขยับอ่ะ
เอ๊ะ
พี่เอกอะไร
เดี๋ยวมันต้องไฟฟ้าก่อนวะ
เรียบร้อย อย่าพึ่งดิมึงจะช็อตอะไรเอ้านี่ไงเรียบร้อยสัตว์
อุ้ย พี่เอกให้พี่เอกอยู่หน้า
อ๋อถ้าใส่แล้วถ้าเราช็อต
พี่เอก เฮ้ย
บาย
ใครส่องไฟมาหากู
กูบอกเลย
<laughs> ดูดูดูพี่ดูโซโหดิดูโซโหโซโหนั่ง
อ๋อไอ้เหี้ยมันไอ้ตัวนั้นมันไปแล้วเหรอ
ไปแล้วก็เนี่ย activate ให้มันไปอ่ะ
เฮ้ยกูได้กุญแจมา
กุญแจอะไรวะ
เฮ้ยใคร
nice
ตะวันออก
พูดอะไรวะ
พี่เอกตัวพี่เอกพูดแน่
เฮ้ยกูกูเก็บตู้อาหารกุญแจตู้อาหารไปดิไปดิอยู่ไหนวะตู้อาหารน่ะ
ตัวอาหารเนาะ
กดเค
ไม่รู้ว่ะจำไม่ได้แล้ว
เพื่อดูกุญแจ
ฝั่งแนวห้องนอนแซกมึงจะไม่ต้องขึ้นไปฝั่งแนวห้องนอนกูจำได้
กูได้กุญแจตะวันอุ้ย
เฮ้ยเจ็ดแม่
อุ้ย
อะไร
เสียงอะไรอ่ะ
ไม่รู้
กูได้กุญแจตะวันออกอ่ะ
พาไปตู้อาหารก่อนดีกว่าตอนเนี้ย
เฮ้ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นป่ะเห็นป่ะอันเนี้ยถัง
เฮ้ยพี่เอกพี่เอกพี่เอกดูหลังพี่เอก
อะไร
นู่น
ที่มันมันก้างรถเข็นเหรอ
ตรงแคมไฟเห็นไหม
เอาใคร เฮ้ย ไอตอนนี้เรา
นี่อาหารไปไหนแล้วพี่เอกหยิบอาหารอาหารไปทำอะไรอะ
พี่เอกมันมาแล้ว
คุยอาหารแล้วทำไงต่อ
แซก
คุยอาหารแล้วทำไงต่อ
ต้องไปวางล่อหนูใช่ป่ะ
ต้องหาหนูใช่
ใช่ต้องไปต้องไป
มึงต้อง
ใช่ต้องหา
หาหนู
มันหนูมันจะวิ่งตามพื้นไอ้เฟิร์นแล้วมึงต้องวาง
หนู
ใช่เหรอ
ให้มันมากินแล้วมึงต้องจับมันใช่
ใช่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 ถูกต้องถูกต้อง
กดกดกดวางกดวางกด G เลยเหรอกด G เลยเหรอ
ใช่กด G วางไว้แล้วผีหนูก็จะมากินแล้วเราจะจับหนูได้เลย
ใช่
เฮ้ยกูจะเจอหนูไหมเนี่ย
กูกูต้องหาตู้อาหารอ่ะ
นี่อาหารห้องอาหารนะเฮ้ย
เฮียซอมบี้เดินมาแล้วดูท่ามันเดินดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าบังดิสัตว์
<laughs> ทำไมมันเดินอย่างนั้นน่ะ
มันยังไม่มันยังไม่เริ่มไล่มันยังไม่เริ่มไล่
อ๋อโอเคโอเคโอเคปล่อยมันปล่อยมัน
ขึ้นข้างบนดิ
หาหนูหาหนูหาหนู
กูได้กุญแจเหรอมาวะเนี่ยวอร์เดน
หยิบหนูแล้วมันทำไงต่อนะ
หยิบหนูแล้วก็เอามาวางไง
อันนี้ห้องอะไรอ่ะ
วางตรงนั้นอะ
อ๋อวางในห้องไอ้นั่นนะ ห้องใต้ดินห้องวีอะ
เอ้า
ใช่
ตอนนี้คือเราต้องหาหนูก่อน
ใช่เอาหนูไปก่อนเลยคนละคนละตัว
พี่เอกไปไหนวะ
กูมาหาหนู
นี่หาหนู
ดูดิพี่
นี่นี่
เป็นชีวิตจิตใจเลยนะ
ต้องไปใต้ดินปะกูว่า กูเอาอันนี้ไป stack ตรงนั้นก่อนดีกว่า
มึงทำท่าอะไรเนี่ย
มัน มัน
มันไม่วิ่งเร็วว่าจะได้เฮ้ย
โอ้ยอุ้ย
คืออะไรไอ้แซก
กูไม่รู้
มึงล้อเราหลอกมันไหนเฮียเอ้าหลงทาง
อุ้ยเฮียแม่งเดินแล้ว
ไปได้ไอ้เหี้ย
ไอสัตว์กูยังไม่ได้ทำอะไรเลย
มึงมาล้อหลอกมันนะเมื่อกี้
<laughs> กูไป
สัตว์หนูไม่เห็นมาแดกเลยวะไอ้เฮียเอ้ย
วางให้
ในถังขยะทำอะไรในถังขยะได้อ่ะ
เอามันใช่ของพี่เอกว่ะ
มาแดกของกูมามาแดกของกูเฮ้ยลงเต็มเลยไอ้เหี้ยหู
นี่ไงโอ้โห กูเต็มเลยข้างล่างข้างล่าง
มันไปแล้ว
อ๋อมันต้องพังถังขยะเออใช่จำได้แล้วพังถังขยะแล้วหนูมันจะวิ่งไป
เอาเย็ดแม่
กูได้หนูแล้วกูได้หนูแล้ว
โอ้กูไม่น่ารีบพังเลย
ไม่มันจะวิ่งไป random อ่ะ
อ๋อ
เก็บที่ช็อตไป stack ไว้ตรงนั้นก็ได้นะ
เฮ้ยแต่อาหารตรงนี้เยอะเลยว่ะ
นี่นี่กูเจอแล้วกูเจอแล้ว
เฮ้ยตรงบันไดอ่ะนี่ตรงบันได
นี่ไงวางอยู่วางอยู่วางอยู่ Let's go
แซกของมึงแซกของมึง
ไหนเหลือเหลือแจ็คเหลือแจ็ค
กูหาหนูอยู่กูหาหนูอยู่
อ้าวอีแค่หาย
ที่ช็อตจะพอหรือเปล่าเนี่ยประเด็นที่ช็อตข้างล่างยังไม่ได้ stack ไว้เลย
ที่ช็อตเยอะอยู่นะ
ห้าสี่ห้าอันเลยนะเว้ยมีของมึงอยู่แล้วตัวหนึ่งอ่ะ กูคือคือกูแอบแล้วนะถ้าช็อตเสร็จอะกูบอกก่อน
<laughs>
อ้าววางไงอ่ะ
ต้องต้องไปช็อตไอแซคไอแซคไอแซคต้องช็อต
วางไม่ได้ต้องต้องต้องให้ต้องให้แจ็คทำต้องให้แจ็คทำ
แซคต้องมาช็อต
อ๋อ
ได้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 
โอ้ยไอ้เหี้ยนี่เยอะอยู่
มันต้องสิบอันนะ
ต้องให้แจ็คทำตรงเนี้ย
เฮ้ย
จริงๆต้องจริงจริงจริง
ไม่ช็อตได้เลย
กดเลยใส่ไปแล้วอ่ะ
เราควรจะ stack อันนี้ไว้ก่อน
หนึ่งดอกอ่ะ
เดี๋ยวกูวางต่อไปให้
พี่เอก
เดี๋ยวกูใส่กูใส่นี่
วางแล้ว
พี่เอกเปิดดิ
เปิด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  เออ
วางต่อไปวางต่อไปวางต่อไปวางต่อพี่เอกอันท้ายนะพี่เอกพี่เอกเอาอันท้าย
ได้
เออได้หมดได้หมดได้หมด
นะ
เขาไม่แอบเฟิร์นเฟิร์นเขาไม่แอบข้างในเฟิร์น
ใส่ละใส่ละกูได้ละ
ไอแซคเข้าแอบข้างในแซค
กดกดวางอะไรกดวางอะไรวะกดวางอะไรวะ
กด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 
ไอแซคซ้ายซ้าย
แป๊บนึงแป๊บนึง
ไอแซคซ้าย
กดวางอะไรกดวางอะไรกดวางอะไรกดวาง
แอบ
ได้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 กดวาง
อะไร
E E พี่กด E กด E กดวางวางยัง
วางแล้ววางแล้ว
ปิดไฟปิดไฟไว้ปิดไฟปิดไฟปิดไฟ
เอาโอเค ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเจอกัน
ผ้าตัวตลกทำไงอะผ้าผ้าตัวตลกอะ
ไปเจอกัน
ปิดไฟปิดไฟไอ้หยิบกูหยิบเศษผ้าได้หนึ่งอันคืออะไรวะ
ชิเมนนะชิเมน
เอาแล้วมึงหลังจากนี้แหละไอสัตว์
เสียง
เรียกมาร้องไห้ว่ะพี่ เฮ้ย
ไปแล้วเหรอ
พี่เอกขึ้นไปดูดิ
เฮ้ย เฮ้ย พี่เอก
กูแอบอยู่
มันได้กิน
ไปแล้วไปแล้ว
แต่มันก็ไม่ได้มีเสียงร้องที่มันแบบมันเลิกล่านะเว้ย
ไอ้พี่เอกกูไปไหนวะโอ้โหแม่โอ้โห
<laughs>
บอดี้บอกได้ว่างั้นนะ
มึงมึงต้องเอาที่ช็อตมาก่อนเลยเว้ยต้องไป stack ที่ช็อตก่อนเว้ยสิบอันอะ
<laughs> โอเค
อีกหกอันอะอีกห้าอันเดี๋ยวตอนนี้มีหนึ่งอันต้องหาอีกห้าอันเว้ยหาหาหาที่ช็อตมาก่อนเว้ยเชื่อกู
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์
อะไร
เฮ้ย
เว้ยไอ้ยี่มาเป็นตัวเลยมาเป็นตัว
สองเจ็บแม่ ไม่ช่วยกูสองไม่ช่วยกูสองเลยทีม ไอ้เหี้ย
ชุบชุบได้
ไปหากองพยาบาล
ย
ได้
หน่อย
กูตายกูตาย เฮล เชี่ยวลากกูไปไหนเนี่ย
กวางของพยาบาลอยู่ มันลากพี่ไปข้างบนไง
ข้างล่างมีข้างล่างมีข้างบน
น้อง
กูได้ตัวหนึ่งกูได้ตัวหนึ่ง
โอ้ยเฮียชั้นสามเยอะสามสี่ห้าตัวเลย
หนูนะมึงมีอาหารปะล่ะ
เออ ไม่มี
นี่
มีอีกตัว
อุ้ยเหี้ยโคตรเยอะเลยว่ะ
มันล่าอยู่ปะวะรู้สึกว่ามันล่าปะ
ห้องนี้น่าจะมีตัวหนึ่งนะ
ไม่มันมีเออที่ช็อตเดี๋ยวกูถือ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 
เนี่ยเอาที่ช็อตไปด้วยดิที่ช็อตไม่พอเอา
ยี่อะไรอ่ะ
เฮ้ยดาวอะไรขึ้นวะ
รอส่องรอส่องรอส่อง
อ๋อ
รอส่อง
เก็บเศษผ้าได้สองอันแล้ว
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
เฮียกูเสียงเหมือนเหมือนตรงนี้เลยวะพี่เอกพี่กล้าไปวะเสียงเหมือนอยู่ตรงนี้เลยวะพี่
อุ้ย
มาเลย
ไม่มีไม่มีไม่มีสัตว์หลอนเองเฮ้ยไฟกระพริบ
ไอ้เหี้ยโอ้
เย็ดแม่โอ้ต่อหน้าต่อตา
ไอ้เหี้ยแม่
ไม่อย่างนี้ไป
ไอ้เหี้ย
ใครแตกใครแตก
พี่เอก
กูแตก
ขาบันไดเลยสัตว์
ไอ้แซค
ไอ้เหี้ยแม่
ไอ้แซคพี่บอกว่าก็พี่พี่พี่บอกว่าก็มาดิ
ไอ้เหี้ย
เรียบร้อย
พี่ไอ้แซคพี่บอกว่าก็ก็มาดิ
เฮ้ยผีอยู่ตรงกูล้มเลยผีอยู่ตรงกูล้มเลยอยู่ตรงกูมันเดินลงไปแล้วมันเดินลงไปแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ไม่กล่องพยาบาลอยู่ไหน
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวชุบไปไหนพี่คานลงมาพี่คานลงมาอยู่กูอยู่กูแซกเดี๋ยวกูชุบ
อ๋อนี่อยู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 ่พยาบาลมีพยาบาล
ชิมันเดินตามก
กวน กูกลัวหนู
ไอ้
ู
ไปใส่ไปแล้วนะ
แซคมึงเอาเอ้ากูกูถือไว้ตัวหนึ่งกูรอข้างล่างแล้วเจอกัน
เอ้ย
กูถือหนูอยู่อ่ะกูไปไม่ได้
โอเค
มึงเอาที่ช็อตมาก่อนดิที่ช็อตมึงฟาร์มที่ช็อตมาก่อน
อ่ะได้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 
พี่ชักกูหายไปแล้ว
นี่กูได้ที่ช็อตละ
เต็ม เต็มหน้าเออใช่ดิ
เฮ้ยมึงมึงต้องฟาร์มมึงต้องฟาร์มที่ช็อตลงมาลงมาตรงนี้เยอะๆก่อนเว้ย
แม่ง แม่งแล้วแม่งกวนตีนเหมือนมันเหมือนเหมือนเหมือนมันไอ้นี่ไว้แล้วอ่ะ
มันดักรอมันดักรอ
ตรงมุมอ่ะมุมมุมมุม
มันดักรอทางขึ้นบันไดเหี้ย
เออมุมบันไดอ่ะไอ้เหี้ยแม่งโขป้าบเลย
อ่ะกลัวมันที่ช็อตมาละ
ไอ้ห้องวีอยู่ไหนเนี่ยสัตว์
รถเข็นแม่งตามหากูอีกโอ้
เห็นปะ
เอาได้ไงไอเฟิร์นเนี่ยนี่นี่นี่
ตรงนี้ตรงนี้
เจอแล้วเจอแล้ว
เอ้าตอนแรกกูก็วิ่งมาอย่างนี้มันอ๋อมันต้องเข้าด้านหลังไอเฟิร์นเราไปเข้าข้าง
โอ้ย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  กูกูกูน่ากูแตก
อะไรมึงโดนอะไรอ่ะ มันวิ่งใส่มึงเหรอ
<laughs>
เอาที่ช็อตมายัง
ใคร
ๆเอามา
อ่ะครบแล้ว
โอ้ไม่ได้
มีกี่อันอ่ะ
ตอนนี้พวกพวกมึงไปหาหนูมา
ไอ้เฮียแซกมันตาย ใช่ป่ะ
กู กูโดนรถเข็นค่ะ
โอ้ยควายเอ้ย
โอ้โดนรถเข็นฆ่าเย็ดไม่โคตร
ไอ้เหี้ยแม่งมีอยู่สองตัวข้างบนนะเหี้ยด้วยโอ้สามตัว
กูจะรั่วมึงเหรอ
เราต้องไปหาหนูอีกกี่อันวะเนี่ย
กูมีกูถืออยู่ตัว
โอ้ยข้างบน
ไม่เอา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 
นึงเนี่ย
ชั้นสามชั้นสามชั้นสามหนูเยอะ
เอาให้ครบก่อนพี่เอาอันนี้ให้ครบก่อน
ไม่หา
ชั้นสามหนูเยอะ
ไม่ไม่ไม่คือสุด
เอาไอ้ที่ช็อตก่อนให้ครบใช่ป่ะ
ครบแล้ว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 ที่ช็อตครบแล้วตอนนี้คือหาหนูใหม่แค่สองคนนะอีกคนนึงมามาเป็นคนช็อต
เอาครบแล้วใช่
get ปะมันมันถือสี่คนไม่ได้ถือสี่คนมาช็อตไม่ได้
ไอ้แซกกูไม่มีเฮ้ยหนูอยู่ตรงไอ้แซกฮัลโหลทีมสองตัวเลย
เดี๋ยวขึ้น
กูบอกแล้ว
อยู่ตรงไอ้แซก
ไปเดี๋ยวขึ้นไป
มันเยอะไอ้เหี้ยกูหนีไม่พ้น
ถืออาหารมาหน่อยถืออาหารมาหน่อยมา
เดี๋ยว
เฮ้ยกู
หน่อยมาหน่อยมาหน่อย
ขึ้นไปช่วยกู
ช็อตเลยนะ
ตรงนี้ตรงนี้
ขึ้นไปช่วยไปแช็คก่อน
กูช็อตเลยนะ
ช็อตเลยเหรอใจเย็น
เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยช็อต
ช่วยหาทีนะ
ข้างบนเขา
เฮ้ย
เฮ้ย เรียกหลัง
เฮ้ยกูช็อต
ส่องดิส่องมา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 ดิ
กูช็อตป่ะกูช็อตป่ะ กูช็อตไหม
ไหนมันอยู่ไหนเฮ้ยยังยังส่องไม่ได้ต้องรอ
กูช็อตเลยนะกูช็อตมัน
ไอ้หนูอยู่นี่หนูอยู่
มันวิ่งก่อน
ถ้ากูช็อตมันจะหยุดถ้ากูช็อตมันจะหยุดเอาป่ะช็อตป่ะช็อตป่ะ
เออช็อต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 ก่อนหนึ่งตัว
ช็อตไหมเอาไง
ช็อตก่อนหนึ่งตัว
อย่าพึ่ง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 
เอากูช็อตไปแล้ว
กูกำลังได้หนูอย่าพึ่งเอาไอ้เหี้ยเอ้ย
จะได้หนูจะได้หนู
เฮ้ย
ใครโดน
ไอ้เฟิร์น
โอ้โหหนูอยู่ตรงกูเลยกูหยิบได้แล้วเนี่ยโอ้โห
ก็ไอ้เหี้ยแซกบอกช็อต
<laughs> กูมีกล่องพยาบาล
ป่วยก็ไออาหารหายเลยแล้วหนูอยู่ตรงนี้ด้วย
ข้างบนน่ะหนูเยอะ
ก็ไอ้เหี้ยแซกบอกไอ้แซกบอกให้ช็อตให้กูให้ช็อต
กูนึกว่ามันจะตันมันไอ้เหี้ยมันไม่ตัน
อะไรอาหารไม่มีด้วยตรงเนี้ย
ข้างบนเอ้ย
เฮ้ยเชี่ยมา
ข้างบนมีอาหารอยู่มั้ง
เฮ้ยเชี่ยอะไร
อุ้ย
อะไรมึงวิ่งทะลุนี่ทำไมเนี่ยเฮ้ยหนูเต็มเลยห้องเนี้ย
อะไรวะน่ะ
เฮ้ยข้างล่างห้องมันมืดแล้วนะเว้ย
เฮ้ยกูเจอฟิวอะจะเอาฟิวหรือจะเอาหนูก่อน
ข้างล่างห้อง
ฟิวไม่เอาเอาหมดแล้วฟิวไม่ต้องแล้ว
ไม่เอาฟิวพอแล้วฟิวครบแล้ว
โอเคโอเคโอเคกูได้อาหารมาได้หนึ่งอัน
ต้องเอาอาหารไปเอาหมูไปเอาหนูก่อน
ไอ้เชี่ยหนูเมื่อกี้เสียดายสัตว์เอ้ยตายเลยเนี่ย
จริงจริงจริงตอนเนี้ยคือเราเรากูต้องช็อตอีกตัวหนึ่งเว้ยแล้วเราก็หามาคนละตัวแล้วก็วางไว้แล้วก็ช็อตจบจบแล้วเว้ย เคลียร์ป่ะกูช็อตเลยนะ
นี่นี่นี่กูได้แล้วอีกหนึ่งตัว
เออกูได้แล้วกูได้กูได้แล้วหนึ่งตัวกูได้แล้ว
ใครจะเอาใครจะหยิบ
ไปกูมาไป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 ไอ้แซคมีพยาบาลอยู่โอ้ยเชี่ยผี
เฮ้ย
มามามาอย่าเพิ่งตันมา
แล้วมึงตามกูมาทำไมเนี่ย
ตรงนี้มีชั้นชั้นบนมีหนูอีกหนึ่งตัวนะ
ไอ้แซคช่วยกูด้วยทางตัน
ไม่ตันดิ
ไม่ตันไอ้เหี้ยช่วยกูด้วยอยู่ชั้นบนเนี่ยไอ้แซคเร็วโอ้ยเย็ดแม่
เอามาทำไม
ไอ้แซค
รอตันรอตันรอตัน รอตันรอตันรอตัน
มันตันยังไอ้แซค มันตันตัน
ยังยังยัง รอมันวิ่ง รอตันเออตัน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 
โอ้ไอ้เหี้ยเอ้ย
เอ้า
มันไม่คุยเลยวะเนี่ย
เฮ้ยไปแล้วไปแล้ว
เดี๋ยวกูชุบให้เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูชุบให้เดี๋ยวกูชุบให้เดี๋ยวกูชุบให้
มันลากไปแล้วมันลากไปแล้ว
เดี๋ยวกูชุบเองเดี๋ยวกูชุบเองไอ้แซมเอาหนูเอาหนูลงมาในข้างล่างมีมีอยู่มีอยู่ตรงนั้นตัวหนึ่ง
กูต้องกูต้องหาอาหารก่อน
เฮ้ยมันยังไล่อยู่ไอ้เหี้ย
โอ้หนูเต็ม
เฮ้ยหนูเต็ม
เฮ้ยมันยังไล่อยู่
ไอ้เหี้ยข้างบนนะกู
เลย
กูไม่
ลากกูแล้วมันลากกูลงข้างล่าง
ตรงไหนตรงไหนใต้ดินเหรออ่ะกูเห็นละกูเห็นละ
ท้องโถงเลยท้องโถงเลย
มามากูช่วยกูช่วยเองกูช่วยเอง
พยาบาลอยู่ไหนอะ เอาแล้วหนูไอ้แซค
หนูทำหล่นไงไอ้เหี้ยอาหารไม่พอ
เออตัวอยู่อยู่ที่กูเมื่อกี้หนูอ่ะเย็ดแม่ฆ่ากู
ตอนนี้คือขาดอาหารตัดอะ
แล้วอาหารน่ะเฮ้ยเฮ้ย
ทุกรอบเลยสัตว์เอ้ย
เฮ้ย
กูถึงหนูทีไรตายทุกรอบ
กูได้อาหารกูได้อาหาร
กูได้อาหารกูได้อาหาร
กูได้อาหาร
กูก็ได้มากูก็ได้มากูก็ได้มาหนึ่ง
หนูอยู่ไหนละหนูอยู่ไหนละ กูได้กูได้หนูกูได้หนูกูได้หนู
ได้หนูอะไรใช่ปะเดี๋ยวกูไปชั้นบนกูได้หนูกูได้หนู
เดี๋ยวมันต้องมีคนหนึ่งกูต้องช็อตก่อนอ่ะแล้วกูจะวางแล้วก็ต้องหามาอีกคนละตัว get ปะ
ไม่ไม่ก็ก็ก็ช็อตเลยเดี๋ยวค่อยมาหาอีกตัวเดียวข้างบนอ่ะเรามาช่วยกันจังหวะชุบจังหวะ
ได้
เก้าถ้า
อะไรอ่ะ
ถ้าเกิดเก้ามันจะนัวมากเลยนะกูบอกให้แบบตะเกีย
เออก็นัวแบบไอ้ตัวไอ้เกมแรกแหละ
โอ้โหเหี้ย
อ่ะกูช็อตไปเลยนะหรือไง
รอพวกกูลงไปก่อนเดี๋ยวหนูก็เดี๋ยวหนูก็หลุดอีก
แต่ถ้าหนูตัวเดียวกูว่าก็น่าจะง่ายปะอันนี้กูไม่รู้นะแต่กูหา
มันมาอีกแล
อุ้ย
เฮ้ย้ไอ้เบนซ์ช็อตเลยเบนซ์ช็อตเลยเบนซ์ช็อตเลย
วไอ้เหี้ย ช็อตต่อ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 
กูวางกูวาง
เฮ้ยที่ตกใจเลยสัตว์
ใส่ให้กูใส่ให้ช็อตต่อช็อตต่อเ
ช็อตดิช็อตดิ
ช็อตดิ
ปิดเลยเปิดเลยแท็ก
มันจะขาดตัวหนึ่งนะกูบอกก่อนนะ
เออเดี๋ยวเราค่อยขึ้นไปนัว
มันจะขาดตัวหนึ่งนะ
วางให้ช็อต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 เร็ว
เอาเสียไฟดิเสียไฟโอเค
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ขำอะไรตัวพี่เอกเนี่ย <laughs> พี่เอกขำเนี่ยเหรอ
กูวางแล้ว
ใส่แล้ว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 
เอาแล้ว
เหี้ยตัวสุดท้ายสัตว์
โอ้โหยันแม่มีมีมีโยกไม้โยกมือด้วยตัว
เอาละ
เอาแล้วไอสัตว์
แย่แล้ว
เอาละ
เอ้ย
เราต้องมาทำใจกันก่อนนะใส่ไว้เลยดิใส่ไว้เลยใส่ไว้เลยใส่ฟิวไว้เลย
ใส่ดีใส่ฟิวดิใส่ฟิว ไอ้แท็กไปไปทีละคน
ทีละคนเอาไปเหี้ยอะไรจะมามันไม่ต้องช่วยกันแล้วไอ้สัตว์
กูถือพยาบาลนะกูถือพยาบาลแล้ว
กูฟังเสียงก่อน
เออถือถือถือพยาบาลสองคนอ่ะแล้วก็เดี๋ยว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 ใครก็ได้แบบมา
นะ
เดี๋ยวกูถือกูถือพยาบาลให้กูถือพยาบาลให้
ช่วยกัน
พยาบาลข้างล่างมีอันนึงแล้วก็หน้าห้องห้องวีอันนึง
เออ
กูถือมาแล้วกูถือมาแล้ว
เอ้ยอาหารนี่หาถืออาหารคนนึง
อะไรก็เดี๋ยวกูไปหาอาหารเดี๋ยวกูไปหาอาหาร
วานก่อน
ไอเซต
ว่าหนูอยู่ห้องไอ้นี่แน่เลยอะ
ไอเซตกูไม่ถืออาหารนะ
ไหนอาหาร
เชี่ยติ๊กกูเห็นตัวอะไรวิ่งมาไม่รู้เมื่อกี้ข้างหลังอะ
ไหนอาหาร
ไม่รู้ ห้องอาหารไงหยิบหยิบได้ปะ
เนี่ยกูกำลังไปห้องอาหารมาแล้วมาแล้ววิ่งแล้ว
เฮ้ยมาแล้ว ไอ้เหี้ยกูนะไอ้สัตว์ไม่ไม่จังหวะเนี้ยพวกมึงต้องไปหานะพวกมึงต้องไปหาตอนเนี้ยแล้วหาคนชุบคนเดียวพอ
กูได้อาหารแล้ว
กูได้อาหารกูได้อาหารกูได้อาหาร
ไม่กูกูได้อาหาร
เออสวยสวย
กูได้อาหาร
กูได้อาหารไปชุบหน่อย
มันอยู่ตรงกูมันมันช็อตอยู่ตรงกู
งั้นเดี๋ยวกูไปชบเดี๋ยวกูไปชบ
อ่าโอเคโอเค
เอ้ยกูถืออาหารแล้วกูถืออาหารแล้วกู เดี๋ยวต้องไปหาหนูหนูอยู่ไหนอีกอันนึงอ่ะ
ไปหาหนูไปหาหนูเลยไปหาหนูเลยไปหาหนูเลย เฮ้ยใช่
กูชิพี่เอกแล้ว
ไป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 หาหนูหาหนู
ไม่ตามหลักมึงต้องไปแล้วเว้ยเฮียจังหวะเนี้ย
น่าจะอยู่ข้างบนนะ
มันตามหลักมามากูแล้วกูบอกแล้วต้องรีบ
ต้องหาแล้วต้องรีบหาแล้ว
กูบอกแล้ว ใช่ต้องรีบคนหนึ่งคอยชุบอีกคนหนึ่งคอยอีกคนหนึ่งหาอะไรอย่างเงี้ย
โอเค งั้นเดี๋ยวกูคอยชบเดี๋ยวกูคอยชบเดี๋ยวกู
เจอปะเพื่อน
เชี่ยตกใจไอ้สัตว์เอ้ย
คอยชบ
กูหาสองคนนะหาหนูสองคนนะ
เออเดี๋ยวกูแอบก่อนกูไม่รู้มันมาตามหากูว่า
ไม่เจอ
มันขึ้นไปชั้นเอ้ยชุบกูได้นะชุบกูได้นะ
ไม่มี
ได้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 กูชุบอยู่ อุ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มันตามมามันตามมา
ไอ้ไม่อยู่ตรงไอ้แซกว่ะ
โอ้ยชุบได้ชุบ
เดี๋ยวกูชุบเดี๋ยวเดี๋ยวกูชุบให้ยังไง
ไม่ได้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 โดนเกาะโดนเกาะ
ไปก่อนแซกแล้วไม่ได้เอ้ยมันวิ่งไปไหนไม่รู้
โดนเกาะ กูติด กูโดนกูโดนติดกูโดนติด
มึงส่องดิแซกมึงส่องมันดิไอ้แซกมึงไม่ส่อง
กูโดน กูแตก
ชุบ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 เฟิร์นชุบก่อนเฟิร์นชุบก่อน
อ่ะแซกมึงส่องมันได้ตอน
กูส่องจนหมดไปแล้ว ระวังนะมันมานะกูดิ้งอยู่ ชุบพี่ก่อน
ไอ้เฟิร์นวิ่งเลย
ตั้งกูอยู่ไหนวะ
ชุบพี่
กูอีก
ไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรชุบไปเถอะ
เป็นหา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  ผมชุบอีกผมชุบอีกผมชุบให้
โอเค ชุบชุบชุบ
เฮ้ยอยู่กับกูนะกูตาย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 อยู่กับกู เฮ้ยมันบอดมันบอดมันบอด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 
เออ
ไอ้เชี่ยหนูอันตัวสุดท้ายอยู่ไหนเนี่ยสัตว์เอ้ย
กูตายนะกูตายนะ เฮ้ยกูรอดกูรอดกูรอด
สวยไรเบนซ์มึงหายามึงมึงยามึงมึงรอดเอ้ยมึงถือเฮ้ยกูอีกแล้วไอ้เหี้ยโอ้โหวิ่งไปไหนก็เจอ
รอเฉย เฮ้ยกูเดี๋ยวกูรอชุบพี่เอก
ไม่ต้องกูต้องหาแล้วว่าเดี๋ยวกูกูวิ่ง
ไอ้เชี่ย
ใช่ใช่ใช่
เออมามา
ข้างบน
มึงมึงมึงต้องหานะเบนซ์มึงต้องหาเลยกูวิ่งไปไหน
เดี๋ยวกูรอชุบพี่เอกเดี๋ยวกูรอชุบพี่เอก
ข้างบนนี้มันไม่มี
ก็เจอ
ข้างบนนี้มันไม่มีเว้ยอุ้ยอุ้ยกูจะแตกอุ้ยอุ้ยกูจะแตกกูโดนผีกูโดนผีกูจะแตก กูไม่แตก
กูกูกู
เจอ
กูไม่แตก
ส่องให้แล้ว
หนูแล้วหนูอยู่ข้างล่างหนูข้างล่างหนูอยู่ข้างล่าง
ตรงไหนตรงไหนกูมากูมาตรงไหน
ข้างล่างล่างใต้ดินเลยตั้งใต้ดินเลยใต้ดินใต้ดินที่มันไม่ใช่ข้างล่างไอ้เนี่ยห้องสีน้ำห้องสีห้องสีขาวอ่ะห้องสีขาวที่ไม่ใช่ห้อง
มันวิ่งลงไปแล้วนะมันวิ่งลงไปแล้วนะ เฮ้ยมันอยู่ชั้นสาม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 
พี่เอกลงมา
ห้องสีขาว
ใช่ใช่ห้องห้อง
พี่เอกลงมาพี่เอกลงมา
ตอนเราเกิดเหรอ
ข้างล่างอ่ะใต้ดินอ่ะใต้ดินอ่ะ
กำลังคานลงไปกำลังคานลงไปแซก
ตอนเราเกิดปะ
ใช่ที่ที่เราเกิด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 อาซาเซลอาซาเซลอ่ะ
กูมาแล้วไหนวะเฮ้ยกูได้แล้วกูได้แล้วกู
โอเคโอเค
นั่นแหละนั่นแหละตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละ
ได้แล้ว เฮ้ยมีมีมีผีมีผี
กูบังให้บังให้บังให้
โอ้ยโอ้ไอ้เหี้ยเอ้ยยัดแม่เอ้ยชิปแม่
มาอีกแล้วพี่
พี่เอกเลย
แถบไอ้สัตว์กูคนเดียวเลยมึงไม่มีใครจับแล้วไงไอ้เหี้ยกูเลยเชื่อเลย
ไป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 
เดี๋ยว
พี่
ไอ้แม่
กูชุบเดี๋ยวกู
รอไงพี่รอ
เย็ด
ชุบพี่เอกเดี๋ยวกูชุบเดี๋ยวกูชุบเดี๋ยวกูชุบ
เออกูกู
ไอ้เหี้ยไม่เอาใครเลยกูคนเดียว
จะเผา
พี่เอก
เลย
พี่เอกพี่เอก
เฮ้ยกูเผาให้กูเผาให้
ว่าไงแจ็ค
เออมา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 
ไม่มึงมึงกับกูตัวล่อพอมึงกับกูตัวล่อพอไอ้แจ็ค
ข้างล่างมีข้างล่างมีข้างล่างมี
กูวางแล้วกูวางแล้วกูวางแล้วกูช็อตกูช็อตกูช็อต
ถ้ามันนี่ให้มันจับกูมึงถือยาอยู่ให้มัน
น่าจะจบแล้วน่าจบแล้วน่าจบ
ตายแล้ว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 
จับกู สวยไอ้เหี้ยแม่งจับกูสามทีติดอ่ะไอ้เหี้ย ไม่มีใครจับบ้างไอ้เหี้ยจับแต่กูไอ้เหี้ย
Not today ซาตานี่
พี่ตายกี่ทีวะตะกี้
โอ้โหเยอะกู
สามทีติดเลย
กูเนี่ยชุบประจำ
พอมันชุบกูวิ่งไปกับแจ็คแม่งมาแดกกูกูชุบวิ่งไปแจ็คแม่งแดกกูแดกกูอยู่คนเดียว สี่ทีติดเลย
หลอกจะน่าใจ
ไอ้เหี้ยนี่ปอเหมาวะเนี่ย โอ้ย
กูขำพี่เอกว่ะ
ไอ้เหี้ย
เอ้ยแต่พี่เอกแม่งลงโคตรไวเลย
ไอ้สัตว์แม่งแบบแบบแบบกูลุกขึ้นมากับไอ้แซคกูวิ่งไปไอ้แซคแม่งหันมาแดกกูอีกแล้วสี่ทีติดเมื่อกี้ ไอ้เหี้ยคนอื่นไม่รู้จักเกาะ
เอ้ยเอ้ย